สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะมาสวนเจเดือนเจเดือน รีบทุกทุเรียนหนีฝนครับพี่น้องฝ้าวฝ้าวฝ้าว ฝ้าวฝ้าวหนีฝน นี่ครับ เพิ่งขึ้นได้ข้างหน้ายังไม่ ได้เต็มเลยยังไม่เต็มเลยครับ นะครับพระพิรุณเริ่มลงเม็ดแล้ว
อะไรไม่เอา อ๋อ ได้ยินว่าไม่เอาเคาะขนาดนี้บอกไม่เอา
ดังขนาดนี้ไม่เอาก็ห้วยเศร้าตัดแล้วเนาะ
เอออุ้ยแก่แล้วที่นี่
ตัดทุเรียนแก่นี่
แก่ดี
อ๋อแก่ดี ไม่ใช่ทุเรียนฉันนะทุเรียนแก่นี่
แก่ แก่แก่ไม่ใช่แก่ไม่ใช่ของฉัน
นะครับซุ้มตัดทุเรียนแก่ครับไม่ได้ตัดทุเรียนฉัน
ตัดทุเรียนตึง
พี่หลวงออกโซเชียลทุกวันเลย
เสียง
โอ้ยตอนมึงไม่บอกกูบ้างเลย
ดังฟังชัดครับเคาะกระดังเสียงกระชัด นี่ครับ นี่ครับเสียเผาคนทำนาครับโอ้โห เสียเผาคนทำนาครับดูเนี่ยคนหล่อครับ
เปิด
เบรกอย่างเดียวครับ ทำงานในวันละ 3,000 ครับผู้สาวไหนสนใจจัดการเลยครับ
ได้
วันละ 3,000 ครับทำงาน ดูพี่น้องป่ากระลอกเท่านั้นแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ป่ากระลอกครับ ตัดทุเรียนนี้กระลอกกระลอกเครียดอยู่ครับ เนี่ยรถไถอยู่ใต้ทางกระลอก ฝนก็ตกแล้วพี่น้องก็มืดแล้ว ฝนมาแล้วมาแล้วได้เวลาแล้วดิ ได้เวลาอันสมควรแล้ว นี่ครับพี่น้องก็จะได้แต่ละกิโลครับต้องเบรกออกมานะครับ มือเบรกสั่งมาทางลาซาด้าครับนี่บางสะพานครับ มือเบรก สั่งทางลาซาด้าครับใครไม่มีมือเบรกก็กดไปลาซาด้าแล้วก็สั่งเลยครับ เต็มเต็มครับ
น่ะ
นะ นี่ครับพี่น้องขึ้นมาดูมือตัดครับ ใครตัดใครตัด ฮะอ๋อ โบทุเรียนตึงวะ เป็นไงทุเรียนแก่บ่หรือทุเรียนฉัน โอ้พุ่นนะ มือตัดอยู่บนยอดพุ่น
ไม่ได้ไปละเจ
อ๋อ คิดว่าโบทุเรียนตึงโบแมนตัวนี้
แล้วเจ้ามั่วแล้ว
โอ้ฝีมือขึ้นแล้วตัวนี้ไม่พัฒนาเร็วใช่ปะ ลูกน้องเสียโบทุเรียนตึงเอ้ยทุเรียนตึงนี่ ครับลงเรื่อยๆครับแต่ลงลูกหนึ่งแล้วนู่นแล้วครับ ก้นคลองครับ นี่พี่น้องได้แล้วเที่ยวหนึ่งครับนี่ ได้ถอยลงครับได้ถอยลง ได้แล้วเที่ยวหนึ่งทางไม่ยากเท่าไหร่ครับ บรรยากาศรอบด้านครับ ทางไม่ค่อยยากครับ แต่ก็พอไปได้อยู่ สายหาสบาย สบายสบาย แล้ว ตรงนี้นะครับ ข้าเทียน ได้ โอ้ครับโอ้ สบายแล้วเกินแล้วตอนนี้รับตาครับขังกันก็ได้พี่น้องตอนนี้ ครับทีมงาน หิวเข่าแล้วครับ รีบกลับบ้านครับ รอบลุยป่าไปอีกรอบหนึ่งแล้วครับคนเดินก็เดินคนขึ้นรถก็ขึ้นครับ ป่ากระรอกทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป่ากระรอกป่ากระรอก เดี๋ยวกระรอกเป็นปัญหาแล้วน้อง นี่ครับของมึนเมาครับของมึนเมา อะไรนี่อะไรนี่โอ้อะไรนี่ไอไม่รู้จักอะไรอะไรนี่อะไรนี่สายเขียวสายเขียว
กระท่อมกระท่อม
นี่ครับใส่ทั้งปิกอัพใส่ทั้งรถไถครับ
เฮ้ย
นะครับ
ทุเรียนพันธุ์อะไรวะน่ะ
ทีมงาน
มันผสมกับมังคุดหรือเปล่า
ทีมงานทีมงาน ทีมงานท่อ
หวานเจ๊
มือตัดครับมือตัดทุเรียน
หวานเจ๊
ตึงอ่ะมือตัด ฮัลโหลเขาทักเป็นภาษา เรื่องทักเรื่องไหนภาษาฮัลโหลที่พม่าที่เขาว่าไง
ฮัลโหล หวานเจ๊
อ๋อ
หวานเจี๊ยบ
แปลว่า
ก็หวานเจี๊ยบ
อ๋อหวานเจี๊ยบทุเรียนหวานเจี๊ยบ อ๋อทุเรียนไทยหวานเจี๊ยบวะเนี่ย
เด้
นี่ครับทุเรียนตึงครับ
ทีมงาน
ทุเรียนไส้เขียว
กระท่อมดี
เอาไปต้มเอาไปต้ม
ไม่เห็นลูกเลย
นะรุ่นนี้เขาไม่ต้มครับรุ่นนี้เคี้ยวอย่างเดียว
มี3 ลูก คน
อะไรแม่กิ้งเลยดิ กิ้งเลยเก่า
นี่พี่น้อง
นพกิจโยนให้ อะไร
จอดทุกป้ายครับที่มีทุเรียน จอดทุกป้ายครับ
กระชายอันนี้อะไร คิมินนะชื่อเล่น
จอดทุกป้ายจอดทุกป้าย
บักคิมิน
เขาเรียกว่ายังไงนี่โยนทุเรียนนี่
คิมินคิมิน
แปลหน่อยพูดหน่อยบอกไว้บอกให้เพื่อนพูดหน่อยดิโยนทุเรียนเขาว่าไง
เยะเยะ
ฮะ
เยะเยะ
เยะเยะโยโย
เมียนมาจี้เจ๊วะยังไง
ไปไหนเลยหลวง
นี่ครับทีมงาน เริ่มตาลายแล้วทีมงานเริ่มตาลายแล้วอันนี้
มันจะศูนย์แบบไหน
ฮะ ผมว่าอยู่ผมเหนื่อยเนี่ย
โอ้นึกว่าไอ้
แม่เหนื่อยไหมเนาะนั่งทานให้ไปกินข้าวนู่นจะวันนี้ให้แม่เข้า
จอมาสิ
ทุกพาหมู่บ้านเลยพี่น้องตอนนี้ ฝนกระตก เสร็จพอดีครับเสร็จพอดี ฝนก็ตก ครับทางก็ยากนิดหน่อยครับมีตะหลุม ทางหมู่บ้านครับ ครับพี่น้องมาถึงที่ลงแล้วครับมาถึงที่ลงแล้ว มาถึงลงเราฝนก็ตกพอดีแล้วก็ เข้าต่อเลย ไปเขาไหน นี่ครับ เข้าไปแล้วครับ ลงเสร็จแล้วครับ มาเจอเต้พระรามสอง เต้พระรามสองครับ ฮะ นี่ไปครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มีแต่ของแซ่บๆเขาว่า ไหนไม่ครัวไหนของแซ่บ นี่ครับในครัวครับ
นั่น
มามามากินข้าวกันนะจ้า
ในครัวก็งามงามงามครับ
ยิ้มแหละยิ้มแหละพ่อเขาเอายูทูบเบอร์มาเลยเนี่ย
งามคักขนาด นี่ครับกับข้าว
พันวิวพันวิวแล้ว
วันนี้ครับ
นั่นนั่น
เจเดือนทุเรียน2 โลครับ
นั่นนั่น
ปีนี้จัด 2 โล
แม่เขามีอีกบ่นั่น
เออ
ไปเอามาเอามาแล้วนั่น
ในครัวครับในครัว
อ๋อเขาอยู่หมอนเด้
เสียงไทยในฟิล์มครับตอนนี้
นั่น
เสียงไทยในฟิล์ม
เสียงไทยในฟิล์ม
ครับ ทำหยังนั่น
ตำส้มตำจ้า
ตำละกอ
นั่นนั่น
ตำละกอใส่ปลาร้า
จ้า
อ๋อ
ปลาร้าน้ำตาล
ชูรสไม่ต้องมากเอาแป้งนัวเยอะๆ ฝีมือไม่เกี่ยว
นั่น
เอาบุกควยครับล้างควยนี่อันนี้เป็นหยังนี่ ขาหมู
ขา
ขาหมู
หมูจ้า
โอ้ขาหมู
กินข้าวด้วยกันเลย
อุ้ยน้องหมายกินกัน
นี่ครับเนี่ยชวนพี่น้องสารคามมาเองกินข้าวด้วยกันดินี่
เจ้า
เลย
บ้านเองนี่บ้านเอง
เอาไหนได้
บ้านเอง
ทำเองนี่เห็นไหม เอาช้อนมาให้พี่
นี่ครับ
อ้าว
เซฟหลายเซฟหลาย
เสร็จลายเสร็จลาย
ครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้อง
นั่น
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้
นั่น
ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้ย
บ๊ายบาย
เออสองคน เอาข้าวมาอีกทางตรงนี้ค่ะ